ค่ะสวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูของหวานนะคะเอ่อข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ ทำง่ายๆ เครื่องปรุงมันมีข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวที่เรานึ่งแบบที่ว่าเราจะกินกับส้มตำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเราขี้เกียจนึ่งอย่างนี้เราก็ไปซื้อข้าวเหนียวที่เขานึ่งแล้วมาได้สัก ห้าบาทสิบบาทจะทำถ้วยเล็กๆกินที่บ้านนะ อันนี้ลำไยลำไยก็ลำไยสดนะคะ แกะจากลูกลำไยออกมาผ่าสองซีกสองซีกเนี่ย หั่นสองซีกสองซีก แล้วก็มีน้ำมะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวอ่อน
ก็แกะคือปอกมะพร้าวแล้วก็เอาน้ำมันด้วยเอาเนื้อมันด้วยใช่ไหม
เอาน้ำมันด้วยเอาเนื้อมันด้วยนะ แล้วก็มีใบเตยหอม นะ แล้วก็นี่แป้งมัน แล้วก็น้ำตาลทราย อ่า มีแค่เนี้ย ง่ายๆ เดี๋ยวคอยดูนะ
ข้าวเหนียวนี่นึ่งปกติใช่ไหมแม่
นึ่งปกติเหมือนกับเราจะกินลาบกินก้อยกินอะไรเงี้ย
แต่ก็ต้องแช่ไว้ก่อนคืนนึง
แช่ไว้ก่อนหนึ่งคืน เนี่ย อ่า ทีนี้ดูนะคะ ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวเราต้องต้มลำไย ลำไยนะคะ ใส่น้ำใส่ลำไยใส่ น้ำตาลค่อยๆใส่นะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ลำไยมันก็หวานอยู่แล้ว หนึ่งช้อน สองช้อน สาม สี่ช้อนพอ ใส่เยอะไม่ได้ ลำไยก็อ่อนออกเดี๋ยวมันหวาน
เดี๋ยวจะหวานเกินนะ
อืม จะหวานเกิน แล้วก็ทีนี้ ใบเตยหอม
เตยหอม
อืม ให้มันเดือด
อันนี้ที่ทำเพราะอยากกินใช่ไหมเนี่ย
ทำเพราะอยากกินด้วย พอดีลำไย นะ เห็นเนื้อลำไยอยู่อ่ะ อยากจะทำ เวลาเราไปซื้อเขากินนะนะ เขามีเนื้อลำไยอยู่นิดเดียวอ่ะ ในถ้วยอ่ะ สองสามชิ้นนี่ หรือว่าทำกินเองได้สะใจใส่ลำไยเยอะๆไป
ถ้าไม่มีลำไยใส่อะไรได้บ้างไหม
ข้าวโพดก็ได้
ข้าวโพดก็ได้เหรอข้าวเหนียวข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดใช่ไหม
อ่า เออ ข้าวเหนียวเปียกข้าวโพด ข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดมะพร้าวอ่อน อ่า สามอย่างนี้ก็รู้แล้ว อันนี้เราใส่นี่ถึงนะ มะพร้าวอ่อนก็ถึง ลำไยก็ถึง อร่อยแน่ หวานหอม ใส่ข้าวเหนียวน้อยๆพอ ข้าวเหนียวน้อยๆแต่นึ่งเอาเยอะเหมือนกันนะ ทำอะไรน้อยๆไม่เป็นนะนั่น
ทั้งใบเตยหอมทั้งลำไย
อืมหอมมากเลย
ถ้าไม่มีลำไยสดเราใช้ลำไยกระป๋องได้ไหม
ได้ หนุ่มว่านี่มันจะมากไปไหมเดี๋ยวลองตักใส่ถ้วยไว้เถอะ
โอ้โหทำแล้วก็ใส่ไปเถอะ
เราใส่มะพร้าวอ่อนแล้วนะ เริ่มเดือดแล้วเนี่ย โอ้โหน่ากินมากเลย ยิ่งหอมเลยมะพร้าวอ่อน ไม่เอาหวานมากหวานน้อย
งั้นใช้เป็นกะทิอะไรไหม
อันนี้อันนี้แป้งมัน
อ๋อแป้งมัน
แป้งมันเหนียวแป้งมัน
ละลายน้ำไว้
เอาอะไรนางครับ
แป้งมันสักสองช้อนได้ไหม
ประมาณสองช้อนแกงสองช้อนเนี่ย ใส่ข้าวเหนียวสักน้อยเหนียวไม่ต้องเยอะ ให้มันพุ่งก่อน เวลาถ้ามันไม่ร้อนมันก็ดูช้านะแต่ถ้ามันร้อนเอาไม่อยู่มัน ท่านี้เนาะไวเนาะ ข้าวเหนียวไม่ต้องใส่เยอะแม่ว่า เราเน้นกินลำไยกับมะพร้าวอ่อนแหละเริ่มใส่ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็ต้องบี้บี้ออกลงไป อืม หอมนะน่ากินแล้ว เดี๋ยวค่อยๆดูถ้ามันเยอะมันเราอย่าใส่ ใส่ให้พอดีพอดี ค่อยๆเติม ข้าวเหนียวอย่าต้มแบบเหมือนข้าวต้มนะไม่ได้นะ มันจะไม่อร่อย มันเม็ดข้าวเหนียวมันจะเละหมดต้องนึ่งเอา นึ่งแล้วค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดลงไปอย่างเงี้ย ถ้าเราต้มแบบข้าวต้ม เหมือนเราต้มขาวอะไรแบบนั้นนะ แล้วมาใส่ลำไยไปทีหลังนั้นมันจะไม่อร่อย จะเละข้าวเหนียวจะเละไม่ได้เป็นเม็ดๆอย่างนี้ไม่สวย
เห็นแม่ต้องเทสบ่อย กลัวหวานใช่ไหม
กลัวเลยกองหวานนี่กลัวหวาน กลัวจริงๆ
ถ้าหวานเกินทำไงอ่ะ
หวานเกินต้องเติมน้ำ
เติมน้ำ
ใส่เกลือนิดนึงนะเกลือนี่ประมาณ
เกลือหรือผงชูรสดูดี
จน เกลือเกลือ อืม ประสาทแล้ว ทีนี้เราต้องเอาให้ขึ้นก่อนนะ เราจะใส่เหนียวเหนียวแล้วเอาอันนี้ขึ้น
นี่ใส่แป้งมัน
ให้แป้งมัน
ให้มันเหนียว ใช่ไหม
อ่าค่อยๆใส่ค่อยๆคน ค่อยๆเทสดู พอเหนียวนะ
ชอบถ้าชอบเหนียวมากก็ใส่มากๆ
อ่าถ้าชอบเหนียวมากใส่มากถ้าชอบเหนียวน้อยใส่น้อย อันนี้ได้แล้วจับตัวแล้วนี่
เอาพอจับตัวนะ
อืมตัวจับตัว พอดีแล้วเนี่ย อ่าได้แล้วทีนี้เราจะทำน้ำกะทิราด ทำน้ำกะทิมาราด
อ่ะทั้งกล่องเลยเหรอ
ไป ทำน้ำกะทิ นี่มีกะทิ น้ำใส่ในหม้อก่อน เติมน้ำหน่อยนึง เอากะทิลงไป
ชูรสอีก
ไม่ใช่อย่าไปบ้ายอนะ เกลือ จะบ้ายอแต่ชู
รู้แหม
จะบ้ายอแต่ชูรสแกง ทำให้เขาตกใจหมดตกกระใจหมด
ลุงที่ทำงานกินกาแฟแกยังเอาเกลือใส่เลย กินเข้าไปคำแรกตกกระใจทำไมกาแฟกูเค็มวะ
ลุง ที่ไหน
ลุงที่ทำงาน
ของหนุ่มอ่ะ
อืม
เนี่ยเราก็ใส่นี่ด้วยนะ ใส่แป้งให้มันเหนียวเหนียวหน่อยนึง ในกะทิ
อ่าในกะทิก็ต้องใส่แป้งมันด้วย
แป้งมันด้วยให้มันเหนียวเหนียว
อ๋อ
ไอ้กะทิมันจับตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหวงเหวงหวงเหวงอีก เทสดูเนี่ยอันเนี้ยอย่าให้มันข้นอย่างเกินไป อย่าให้ใสอย่างเกินไปเนี่ยเทสขนาดนี้ ไอ้รสชาตินี้นะ พอพอเริ่มมา
เค็มเค็ม
นิดนิดไม่ต้องมาก
เค็มเค็มหน่อยใช่ไหม มันจะได้ตัดกับหวานตรงนู้นใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาล เค็มกับมันเท่านั้นโอเค
เค็มกับมัน
นี่ใบพร้าวมาเสร็จแล้ว
อันนี้ก็ไปประกอบร่าง ไหนดูความเหนียวอันนู้นดิแม่
หืม
ไหนขอตักให้ดูความเหนียวหน่อย
หอมจัง เนี่ยเวลาจะกินต้องตักใส่ถ้วยเล็กๆ
มีประกอบร่างใช่ไหม
เนี่ยจะจะชิมให้ดู ข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย พี่ก็ ตักใส่ถ้วยเนี่ยเห็นน่ากินไหม ของเราเน้นลำไยมากมะพร้าวอ่อนก็มาก เยอะเนี่ยข้าวเหนียวใส่ไม่เท่าไหร่ เนี่ยทำกินเองอย่างนี้มันอร่อยหอมไปหมด เข้มข้น หวานน้อยๆ แต่ว่าใส่พวกนี้ให้เยอะๆมันเข้มข้นดี อ่าทีนี้ก็น้ำกะทินี่ก็เสร็จแล้ว น้ำกะทิที่เมื่อกี้เราต้มมาให้อยู่แล้วก็นี่น้ำกะทินี่นะน้ำตาลใส่ไม่ได้นะเอากะทิกล่องปนกับน้ำแล้วมันราด สะอาดมาก เดี๋ยวจะนี่ตอนนี้จี้เพ็กจะทำการชิม อร่อยจริงๆ ทำเองนี่อร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆมีลำไยเยอะอืมถูกใจจริง ลำไยมะพร้าวอ่อน อร่อยมาก อร่อยจริงๆไม่ได้โม้
ซื้อเขากินไม่สะใจใช่ไหม
อืมพอกินลำไยใส่สองสาม เม็ด
สองสามเม็ด
อืมแต่ละเม็ดปลาปลาซี่ไม่เกินเม็ดครึ่ง
มะพร้าวอ่อนสองสามเกล็ด
ไม่ ทำเองอร่อยมาก ลำไยครึ่งกิโลแกะได้ตั้งเยอะเนี่ย ได้เป็นถ้วยทำไว้กินเอง แต่แล้วนะคลิปนี้นะทดลองทำตามดูกันบ้างนะคะง่ายๆ ไม่ยาก เราถามมาได้นะคะ แล้วข้าวเหนียวเมื่อกี้ก็ให้ดูแล้วนะเราเอาข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วมา ใส่ลงไปต้ม ถ้าเอาข้าวเหนียวดิบๆไปต้มนะมันออกมาเม็ดมันจะไม่สวย
ไม่ต้องตวงนะค่อยๆเติมเอา
ก็ไปเติมข้าวเหนียวนึ่งมาสักนิดหรือว่าเราไปซื้อข้าวเหนียวที่เขานึ่งแล้วที่เขากินไก่ย่างอะไรพวกนี้
ก็ได้นะ
ก็ได้เอาง่ายๆเนี่ยถึงต้มแล้วก็ค่อยๆเติมข้าวเหนียวลงไป พอสุดท้ายก็ละลายแป้ง มันใส่ให้มันเหนียวๆเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะไปทำตามบ้างนะคะ กินก็อร่อย แล้วอย่าลืมคนที่ติดตามคลิปจี้เพ็กแล้วอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ซับสไครบ์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าจะหาคลิปอะไรดีๆมาฝากอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ